ครับช็อตได้แล้ววันนี้ฮาวเลย
สวัสดี สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราพาทุกคนมาที่ คาเฟ่ E-PED นี่โอ้ยน่ากินมากเลยอ่ะ มีเค้กกล้วยหอมเดี๋ยวเราไปสั่งเค้กกล้วยหอมกัน ทุกคนมาที่นี่ก็ต้องนี่เลยเค้กกล้วยหอม
ขนมโต๊ะอื่นก็มีนะคะลูกค้า
โอเค
ถ้าเป็น signature คือนะคะ
อ๋อ
มีไม้ด้วย มีไม้ด้วย
น่ากินมาก นะคะแล้วก็มีกาแฟด้วย นี่แล้วก็ขนมเยอะมาก
เยี่ยมเลย
เรียบเลยเป็นของกินของฝากแล้วก็คือมานั่งที่นี่ก็คือมีอาหารด้วยนะคะข้าวหวาน ครบเลย นี่เราได้ของฝากแล้ว นี่มีเกมด้วยนะ นี่เขาก็มีครัวซอง อย่าลืมแวะมากันนะคะ คาเฟ่เด็ดอีกที่หนึ่งของสระบุรีค่ะ